แน่นอนครับว่าแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งเนาะที่เราให้ความสำคัญแล้วเราก็ดูกันใน TikTok อะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า เอ้ย แต่ละพรรคการเมืองเนาะอาจจะเป็นพรรคการเมืองที่คุณชอบหรือคุณติดตามอยู่หรืออะไรต่างๆนะอ่ะเขาอะไรกันยังไงบ้าง มาดูที่พรรคเพื่อไทยก่อนนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมี follower อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยอดคนกดไลค์คอนเทนต์นะครับอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ล้าน แต่ที่สำคัญเนี่ยให้ดูเลยใน หก พรรคที่เราหยิบยกมาเนี่ยจะมีเพียงพรรคเดียวเท่านั้นนะครับที่ได้เครื่องหมายถูกหลังชื่อก็คือเป็น Verify Account ซึ่งจริงๆเนี่ยทุกพรรคการเมืองควรจะ Verify Account นะจ๊ะเพื่อแสดงถึงความมีตัวตนจริงๆนะอันนี้มันก็จะป้องกันซึ่ง SparkUpdate จะมี Verify Account นะคุณนา คุณนาก็ต้องไปมี Verify Account กันนะคะ เนี่ยแต่ละพรรคไม่มีเลยมีก้าวไกลเท่านั้นที่มี อ่ะ มาดูจุดสังเกตที่สอง จุดสังเกตที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ following เนาะ following เนี่ยแต่ละพรรคไม่ไม่เท่ากัน แนวคิดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ย following นะครับ ก็คือไปติดตามคนอื่นเนี่ยแค่สองนะครับรวมไทยสร้างชาตินะครับหนึ่งแล้วก็ทางพรรคประชาธิปัตย์ห้าสิบเก้า พลังประชารัฐสามนะครับ ภูมิใจไทยห้าสิบสี่ แล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งเราเชื่อมั่นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเป็นผู้ที่ใช้คอนเทนต์ใน TikTok ได้ดีเนาะ ถ้าจะเทียบจาก follower นะครับ ยอด engagement ต่างๆเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยอันดับหนึ่งสำหรับแพลตฟอร์ม TikTok แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าถามว่าเอ้ยเวลาที่เรา following อ่ะมันดียังไง มันก็ดีต่อเวลาทำคอนเทนต์ไปแล้วแท็กไปหาบุคคลอื่น บุคคลที่สอง บุคคลที่สามเนี่ยมันง่ายขึ้น มันก็จะทำให้ engagement เนี่ยดีมากขึ้นนะครับ กับอีกอันนึงก็คือถ้าสมมติเราใช้แพลตฟอร์ม TikTok อ่ะเราก็พยายามจะต้อง utilize มันเนาะ หมายถึงว่าพยายามใช้ทุกๆฟังก์ชันที่มีอยู่ ซึ่งพรรคต่างๆเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ครบนะครับ แต่ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยใช้ครบ ถามว่าใช้ครบยังไง เธอดูวงกลมตรงโลโก้อะมันคือการอัปเดต story เออ มันต้องใช้ในทุกๆกระบวนการ คือโพสต์ด้วย อัปเดต story ด้วย อะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีคุณนานะคะ เออ กับอีกอันนึงนะครับที่เราเห็นนะว่าพรรคแต่ละพรรคมีไหม นั่นก็คือ playlist เนาะ ซึ่ง playlist เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาที่ user เนี่ยหรือคนที่เขาเข้าไปดูเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่ามันง่ายยังไงมากน้อยแค่ไหนเนาะ ก็จะไปดูคอนเทนต์ที่เขาอยากสนใจ เช่น การอภิปรายก้าวไกล Big Bang นะก็เป็นงานของเขานะ แล้วก็จะมีต่างๆนานา ซึ่ง พรรคอื่นมีไหมอ่ะรวมไทยสร้างชาติมีนะครับแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์มีพรรคประชาธิปัตย์ก็จะแบ่งเลยว่า หารือสภามีเรื่องของโครงการแลนบริดจ์เนาะแล้วก็มีในเรื่องของโฆษกประชาธิปัตย์ที่พูดออกมา ต่างๆนานา อืม นะมีก้าวไกลมีรวมไทยสร้างชาติยังมีเลยเธอ นะ อืมประชาธิปัตย์ พลังประชารัฐนะ พลังประชารัฐนะผู้ติดตามหมื่นหนึ่งหมื่นนะ อืมภูมิใจไทย นี้เป็นพรรคไซส์ใหญ่ไซส์โตนะเธอ แปดพันหนึ่ง อืม อ่ะก็ก็ต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ เรียกว่าเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้เยอะพอสมควรเนาะอ่ะก็มาวิเคราะห์ประมาณนี้แหละแต่ว่าถ้าจะวิเคราะห์ลึกๆจริงๆในรายละเอียดของคอนเทนต์เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันแต่ว่าอันนี้เป็นภาพรวมของตัว Account เนาะอืม